Moonworld คืออะไร Moonworld คือโลกเกมเสมือนจริงที่สร้างรายได้ให้คนทั่วโลก ภายในมีหลายเกม เช่น Moondog เกมเลี้ยงน้องหมา ขุด MDog Moon Pump เกมเศรษฐี ปั๊มกระแสเงินสด Moon Lucky เกมทายตัวเลขลุ้นรับรางวัล ทุกเกมถูกเชื่อมด้วยเศรษฐกิจของ Moonworld ที่สร้างรายได้จริงผ่านโทเค็น MDog Dog Rental คืออะไร ทำไมถึงสำคัญมาก Dog Rental คือ ระบบเช่าน้องหมาไปขุด MDog คนที่ไม่มีหมาสามารถเริ่มเล่นด้วยต้นทุนต่ำ คนที่มีหมาเยอะสามารถปล่อยเช่าเพื่อสร้างรายได้แบบ Passive ทำให้จำนวนผู้เล่นเติบโตแบบก้าวกระโดด รวมถึงกระจายรายได้ไปยังทุกคน อาชีพใน Moonworld มีอะไรบ้าง ปัจจุบันมี 3 อาชีพหลัก 1. นักขุด เล่นเกม ขุด MDog รับรายได้เป็นรายวัน 2. เจ้าของกิจการ ซื้อที่ดิน โรงงาน เพื่อผลิตไอเทมใช้ในระบบเศรษฐกิจ 3. นักลงทุน Moon Pump รับผลตอบแทน ROI บวก Capital Gain ปีหน้าจะเกิดอาชีพใหม่ที่มาจากสายยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Moonworld Moon Pump คืออะไร ทำไมทุกคนจับตามอง Moon Pump คือเกมแนว Cash Flow Machine ปั๊มกระแสเงินสด ไม่มีกำหนดรายวัน ใช้ระบบสุ่มกาชาปองเพื่อสุ่มเปอร์เซ็นต์การถอน ได้ ROI จากกองทุน Moon Pump ยังได้ Capital Gain จากราคา MDog ที่เพิ่มขึ้น และที่สำคัญ Moon Pump จะผลักดันราคา MDog อย่างมหาศาล เพราะนักลงทุนต้อง hold MDog เพื่อใช้ถอน ROI ทำให้เกิด demand ซื้อ MDog จำนวนมาก เงินลงทุนในระบบ Moon Pump อยู่ในระดับ 300,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์ การโฮสามารถยกเลิกได้ นั่นหมายความว่า MDog เป็นของนักลงทุนเสมอ ในอนาคต Moon Pump Point จะสามารถนำไป mint ไอเทมใน Moonworld ได้ด้วย ทำไมช่วงนี้ราคา MDog จะเติบโตแรงเป็นพิเศษ เพราะมี 2 ฟีเจอร์ใหญ่เปิดพร้อมกัน 1. เฟส 2 โรงงานและที่ดิน 2. Moon Pump เปิดตัวเต็มระบบ ทั้ง 2 ระบบต้องใช้ MDog ส่งผลให้demand เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ราคาเติบโตแบบก้าวกระโดด ใช้ Wallet ตัวไหนดีในการเล่น Moondog แนะนำให้ใช้ Token Pocket เพราะค่าแก๊สของ BNB สวิงน้อยกว่า Bitget Wallet ทำให้การขุดและการทำธุรกรรมลื่นไหลกว่า สรุปแบบสั้นที่สุด Moonworld กำลังอยู่ในช่วงเติบโตเร็วที่สุด เพราะ Dog Rental เปิดแล้ว คนเล่นเพิ่มมหาศาล Moon Pump ใกล้เปิดจริง demand ซื้อ MDog หนาแน่น อาชีพใหม่ปีหน้า สายยูทูบเบอร์หรือ Affiliate เข้ามา ระบบเศรษฐกิจกำลังขยายแบบ 3 เกมเชื่อมกัน ทั้งระบบช่วยดันราคา MDog ให้ขึ้นแบบ S-Curve